ค่อยๆคุยกันไปเป็นทีละประเด็นนะครับว่า แต่ละทีมนะครับมีทิศทางการพัฒนายังไงนะครับและตลอดทั้ง2วันนะครับทีมที่ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับพวกเขา ทำงานกับรถแข่งยังไงบ้างนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะ มาเริ่มต้นกัน ที่ นี่ก่อนเลย มาครับ มาคุยเรื่องราวของ ยามาฮ่า ก่อน จะค่อยๆไปนะครับไป ด้วยกันเดี๋ยวนะงั้นขออนุญาตแวะมาคุยเพื่อนๆกันหน่อยหนึ่ง คุณตั้มบอกว่าวันนี้ยอดทะลุ200แล้วโอ้สุดยอดมากขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาพูดคุยกัน คุณ นิมหนีนะครับบอกว่าใครๆก็ไม่สบายเท่าพี่หลามนอนเปลดื่มมะพร้าวสบายใจ <laughs> จริงๆมีประเด็นดราม่าของฮอร์เก้ ลอเรนโซด้วยเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรผล test ซาโก้เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปเนาะ นะครับค่อยๆ เรียนรู้ข่าวกันไปด้วยกันสีผมของ แฟบ ก็น่าจะเป็นกวาตาราโร่นะครับสวยใช่ครับเอาละ เดี๋ยวเรามาลงลึกรายละเอียดของ ทีม ยามาฮ่ากันครับ ยามาฮ่า เปิดตัวค่อนข้างจะร้อนแรงเลยทีเดียวกับการทดสอบที่กาตาร์ นะครับ ที่กาตาร์เนี่ย ยามาฮ่าส่งรถทดสอบลงทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าลงพร้อมกันใน track เนี่ยอาจจะ ยาวถึง7คันเลยนะครับเพราะว่ามีนักบิดที่เป็น Official 4 คน ฟาบิโอ กวาตาราโร นะครับ มาเวริก บิยาเลส รวมไปถึง ทีมรองนะครับอย่างวาเลนติโน รอสซี่นะครับ รวมไปถึงฟรานโก มอร์ดิลลี่คือในปีนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับว่า ยามาฮ่าเองมีปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วงานหนักของพวกเขาเนี่ยก็คือการหาความสัมพันธ์ในการทำงานของรถแข่งในปี 2021 ให้ได้ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ มีความน่าสนใจมากนะครับยามาฮ่ากำลังเลือกแชสซีใหม่ ที่ เป้าหมายของพวกเขาเลยเนี่ยคือการ นะครับเป้าหมายของพวกเขาเลยนะครับคือการเอารถแข่งเอาแชสซีของปี 2021 พัฒนาให้ มีความ ใกล้เคียงนะครับมีความใกล้เคียงกับรถแข่งในปี 2019 ให้มากที่สุด สิ่งนี้ ที่ยามาฮ่าพยายามทำอยู่ ก็ได้คนนี้แหละครับที่เห็นภาพกลิ้งลงไป นั่นคือคาร์ล ครัชโลนั่นเอง คาร์ล ครัชโลเข้ามาเติมเต็มทีมทดสอบของยามาฮ่านะครับทำงาน กับทีม test นะครับนั่นคือคัตซูยุกิ นากาซุกะนะครับแล้วก็โคตะโนซาเนะ ในรถแข่งทดสอบของพวกเขาเนี่ยมีอยู่ 3 คัน วิ่งลงตั้งแต่ช่วงของการ shakedown นะครับ คือเหล่านี้ก็เป็นการทดสอบแชสซีใหม่ เบื้องต้นตอนแรกเนี่ยทางยามาฮ่าเองก็ได้ยืนยันนะครับว่าเอารถแข่งสเปคปีที่เป็นแชสซี 2020 กับแชสซี 2019 มาวิ่งเพื่อเปรียบเทียบกัน แต่ ที่ได้รับการยืนยันแล้วนะครับ พวกเขานะครับ ยามาฮ่าเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวแชสซีใหม่ด้วย แต่ยังไม่ได้ ข้อสรุปหรือว่ายังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะใช้แชสซีตัวใหม่ รายละเอียดของยามาฮ่าครับ กวาตาราโร่นะครับซึ่งเป็นคนที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับในวันสุดท้ายของการทดสอบ 1 นาที 53.94 ซึ่งเป็นคนที่เร็วที่สุดในการ test ที่กาตาร์ช่วงแรก กวาตาราโร่นะครับ บอกว่า แชสซีใหม่ที่พวกเขาได้ลงทำการทดสอบเนี่ย นะครับ มันยังไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนแชสซีในปี 2019 คือเป้าหมายของยามาฮ่าเลยคือการหา feeling กับรถแข่งในปี ล่าสุดเนี่ยปี 2021 เพื่อให้มีความใกล้เคียงกับแชสซีปี 2019 เพราะแชสซีปี 2019 นะครับเป็นแชสซี ที่ มี ศักยภาพในการเข้าโค้งดีที่สุดแล้วนักบิดที่เป็นนักบิดทีมโรงงานทั้งสองคนในตอนนี้นะครับอย่างกวาตาราโร่และมาริก เบียเลสชื่นชอบมาก ดังนั้นเนี่ยคนที่ลงทำการทดสอบแชสซีในปี 2021 หรือว่าแชสซีใหม่เลยนะครับเอาจริงๆคือพวกเขายังไม่ได้เลือกนะครับว่าจะใช้แชสซีตัวไหนแต่ก็มีการส่งแชสซีใหม่ลงทดสอบนะครับเป็นกวาตาราโร่และรอสซี่ สองคนนี้นะครับที่ได้ใช้แชสซีใหม่ลงทดสอบเมื่อวานนี้ กวาตาโร่เองก็บอกว่า พวกเขาจะต้องทำงานหนักกับแชสซีตัวใหม่นะครับเพื่อที่จะ หา ทางออกให้ดีที่สุด เพื่อที่ให้มันเข้าใกล้แชสซีปี 2019 ให้ได้ ดังนั้นถ้าเกิด กวาตาโร่พูดแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่า ยามาฮ่าเนี่ยน่าจะตัดสินใจใช้แชสซีใหม่แต่ ก็จะเน้นพัฒนานะครับเพื่อปรับเปลี่ยนให้มันใกล้เคียงกับ 2019 ให้มากที่สุด กวาตาโรเองก็บอกว่านะครับตอนนี้ยังเหลือ 3 วันในการทดสอบที่กาตาร์นะครับเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยแชสซี 2021 ที่ทางทีมนั้นเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยจะ เป็นงานหลักที่พวกเขาจะต้องทำในช่วง 3 วันที่เหลืออยู่ นอกจากนี้เนี่ยกวาตาโรเองที่ได้ลงทดสอบชิ้นส่วนใหม่หลายอย่างของปี 2021 นะครับเขาก็บอกว่านะ ถ้าจะให้ประเมิน แชสซีของปี 2021 ในตอนเนี้ย ตัวเขาเองก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่ทำงานร่วมกับชิ้นส่วนหลายอย่างโอเคคุณมีแชสซีใหม่ นะครับแต่คุณก็ต้องทำงานร่วมกับสวิงอาร์มใหม่ ท่อไอเสียใหม่แล้วก็ fairing ใหม่ที่เป็นบางอย่างดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าการที่จะมาพูดว่าแชสซี 2021 ในตอนเนี้ยมันดีหรือยัง เขายังบอกไม่ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับ กวาตาโรเองนะครับก็บอกว่า ตอนนี้แชสซีตัว 2021 ที่เขาลงทดสอบที่กาตาร์นะครับในวันอาทิตย์ ที่เขามุ่งมั่นนะครับแล้วก็ทำงานได้ตลอดทั้งวันเนี่ยมันแทบจะไม่แตกต่าง กับปี 2020 เลย feeling มันยังไม่ต่างจากปีเดิม ดังนั้นพวกเขาก็ยังต้องทำงานหนักต่อไปเพื่อที่จะให้ไอ้แชสซีตัวเนี้ย มันสามารถที่จะกลับไปมีศักยภาพในการเข้าโค้งคล้ายคลึงนะครับกับปี 2019 ให้ได้ และสิ่งที่กวาตาโร่พูดนะครับก็น่าสนใจมากทีเดียวนะครับกวาตาโร่เองก็บอกนะครับว่า โอเคแหละนะครับในการทดสอบเนี่ยมันก็เป็น feedback ที่ดีเพราะว่าเขาทำเวลาต่อรอบได้เร็วที่สุดนะครับของการ test มี pace ที่ดีโดยเฉพาะในการทำ flying lap หรือว่าการหาเวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดนะครับ แต่ ยามาฮ่าเองยังต้องทำงานหนักต่อไปนะครับเพราะว่า รถแข่งของ ยามาฮ่าอย่าลืมนะครับว่ารถแข่งของ ยามาฮ่าเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆกับการทดสอบที่กาตาร์ ทุกปีดังนั้นเราจะได้เห็นนะครับว่าการ test ที่กาตาร์หรือว่าสนามแรกที่กาตาร์เนี่ยรถของ ยามาฮ่าทั้ง กวาตาโรเองในปีที่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งมาวิริก เบียเลสเนี่ยทำเวลาในช่วงของการ test ได้ดีมากรวมไปถึงการซ้อมหรือการ qualify ก็ดี แต่สิ่งหนึ่งนะที่กวาตาโรเองก็บอกว่า แน่นอนว่าไอ้รถที่พวกเขาทดสอบได้ดีมาตลอด ในโลแซลในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ย มันก็ต้องมาประเมินดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ในช่วงระหว่างการแข่งขัน สมรรถนะ กับการเลือกใช้งานแชสซีเนี่ยพวกเขาจะเน้นไปในทิศทางไหน นี่คือส่วนของฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับซึ่งในปี 2021 เนี่ยในปีนี้นะครับตอนนี้งานหนักของ Yamaha เลยนะครับคือการที่ต้องมาดูว่าจะใช้แชสซีตัวไหนกันแน่นะครับเพราะว่า ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้คือพวกเขาจะขนแชสซี2ตัวนะครับคือปี 2019 ที่เป็น A-Spec นะครับและ แชสซีตัวใหม่ คือปี 2020 2019 และ 2020 เพื่อที่เอาไปเลือกนะครับแต่ ที่ได้รับการยืนยันมาแล้วจากการทดสอบเมื่อ 2 วันมานี้ Yamaha ได้ส่งแชสซีใหม่คือแชสซีของปี 2021 ลงทดสอบด้วย นะครับโดยให้รอสซี่และกวาตาราโรได้ลง test ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รอสซี่และกวาตาราโรเองเขา feedback กลับมาสู่ทีมคือความรู้สึกของ แชสซี ที่เป็นแชสซีใหม่มันยังไม่แตกต่างกับปี 2020 ดังนั้นก็ต้องทำงานหนักกันต่อไปนะครับเอาล่ะทีนี้มาดู feedback ของทางด้าน มาเวริก บีอาร์เลสกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวมันเป็นไฮไลท์รวมเนาะเราอาจจะได้ดูภาพที่มันสลับกันไปมาแต่ก็ ผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับฟังนะครับ ในรายของมาเวริก บีอาร์เลสครับ ก็ถือว่าได้ข่าวดีเนาะเพิ่งจะ ได้เป็นคุณพ่อ คนใหม่ในวงการ MotoGP ครับ บีอาร์เลสจบการทดสอบในวันอาทิตย์นะครับด้วยการทำเวลาตามหลัง teammate อย่างฟาบิโอ กาตาโรอยู่ 0.455 วินาที ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยจบการทดสอบ ด้วยอันดับที่ 7 บนตารางเวลารวมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลย มาเวริก บีอาร์เลสเป็นหนึ่งในนักบิดไม่กี่คนที่ได้ทดลองใช้ นะครับทดลองทดสอบรถแข่งด้วยการวิ่งในระยะยาว ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้จะสำคัญมากเพราะว่าตัว บีอาร์เลส เองค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาเองทำเวลาต่อรอบในการหา Flying Lap ได้ดีที่กาตาร์นะครับสิ่งที่ บีอาร์เลส ค่อนข้างจะเป็นกังวลคือ ด้วยสไตล์การขับขี่ของเขาและก็ปัญหาของ Yamaha ที่เจอมาตลอดคือ ในช่วง track ที่ไม่ค่อยมี grip นะครับ Yamaha จะมีปัญหาและ บีอาร์เลส ก็จะมีปัญหาด้วยเช่นกัน บีอาร์เลส บอกว่า ตัวเขาเองเนี่ย พลาดล้มไป 1 ครั้งนะครับแต่ว่าเป็นการล้มที่ไม่ได้รุนแรงนักในวันอาทิตย์ ในโค้งที่2โค้ง2เนี่ยมีล้มหลายคนมาก เวลาที่ บีอาร์เลส สามารถทำได้นะครับ ช้าสุดอยู่ที่1นาที55นาที และ เร็วที่สุดของเขาในช่วงที่ทำการทดลองใช้ การขับขี่แบบ long run นะครับก็คือ1นาที54ภายใต้ M1 และเป็น M1 ในปี 2020 นะครับ ไม่ใช่ M1 ใหม่ บีญาเลส บอกว่าการทำงานหลักๆของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ในวันอาทิตย์ก็เน้นไปที่สไตล์ของการขับขี่นะครับ รวมไปถึงการ set up ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของตัวเองมากขึ้น ในรูปแบบของตัวเองในที่นี้ของ BRS เนี่ยคือ ตัว BRS เองเขาก็พยายามเน้นนะครับกับทีมงาน ในการ set up ในรูปแบบของเขา คือตอนนี้เนี่ย ยามาฮ่านะครับก็จะมีการให้อิสระกับนักบิด ในการที่ ได้สร้างทีมของตัวเอง นะครับ แล้วก็หา setting ของตัวเองในรูปแบบต่างๆ เราจะเห็นว่า เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นั้นสำคัญมาก ดังนั้นเนี่ยมาวิริก BRS เขาก็พยายามทำงานหนักกับเรื่องนี้นะครับ เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นเนี่ยพอจบการทดสอบในวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นการทดสอบวันแรกที่วันที่ 2 ที่กาตาร์นะครับ BRS บอกว่าค่อนข้างจะ ประหลาดใจ นะครับเขาค่อนข้างประหลาดใจกับ race pace ที่เขาทำได้ในการวิ่งแบบ long run เวลาที่ช้าที่สุดของ BRS 1นาที55 เร็วที่สุด1นาที54 BRS บอกว่าจริงๆแล้วเขาเองเนี่ยยังไม่ได้ทำงานกับแชสซีใหม่เลยนะครับ แล้วก็อธิบายว่าเขาเนี่ยลงทดสอบในวันอาทิตย์หลักๆเลยใช้รถแข่งแพ็กเกจเก่านะครับแล้วก็มีชิ้นส่วนทั่วๆไปนะครับ ชิ้นส่วนทั่วๆไปนะครับ 2-3 อย่างในรถแข่งคันที่ 2 ที่ก็สลับลงทดสอบ ดังนั้นสิ่งที่ BRS เนี่ย ลงทำงานหนักมากๆจริงๆเลยก็คือ กับสไตล์การขับขี่ เพราะว่า BRS เขามองอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าเขามีปัญหามากเวลาที่รถแข่งเขาขาด grip ขาดการยึดเกาะในตัวของ track นะครับ โดยเฉพาะกับยางที่มันเริ่มเก่าเนี่ย BRS ทำงานได้ไม่ค่อยดี เขาก็บอกว่า นี่แหละ เขาต้องมาเค้นหา เรื่องพวกนี้นะครับ จุดอ่อนพวกนี้กับสไตล์การขับขี่ของเขาในช่วงที่ track นั้นไม่มี grip BRS บอกว่า สิ่งหนึ่งที่เขา ทำร่วมกับทีมงานคือพยายามไม่ไปหมกมุ่นหรือว่าเครียดมากเกินไปกับรถแข่ง การทำงานก็เลยไหลลื่นมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นเนี่ยพอทำงานกับอิเล็กทรอนิกส์กับสไตล์การขับขี่เมื่อเข้าใจมากขึ้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ BRS บอกว่าสถานการณ์ของเขาในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะการทดสอบเนี่ยบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างเป็นบวกกับเขาเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อการยึดเกาะเริ่มหายไป อย่างที่ BRS บอกว่าช่วง 6 โมงถึง 2 ทุ่มที่กาตาร์เนี่ย track มันจะสกปรกมาก ดังนั้นการยึดเกาะมันจะหายไป แต่ เขาทำเวลาต่อรอบได้ดี แล้วตัวเขาเอง happy มากกับการทดสอบ 2 วันนี้นะครับ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าเขาสามารถขี่ได้เร็วสุดนะครับถึง1นาที54วินาที ซึ่งเป็นเวลาที่เร็วมากในช่วงของ track ที่มันไม่ค่อยมี grip ก็ ต้องมาติดตามนะครับว่า ทางด้านยามาฮ่านั้นเนี่ยจะตัดสินใจเลือกใช้เฟรมตัวไหนนะครับ คือตอนนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ ทีมโรงงานยามาฮ่า ที่ลงทดสอบ 2 วันนะครับทุกท่าน 2 วันของยามาฮ่าเนี่ย ก็ลงทดสอบทั้งแชสซีเก่าแชสซีใหม่ A-Spec นะครับ แต่คนหนึ่งที่ยังโฟกัสกับการทำงานหนักๆในแชสซี 2020 ก็คือ มาวิริก บีญาเลส และเขาก็เป็นคนเดียวของยามาฮ่าด้วยนะครับที่ได้ลงทดสอบในรูปแบบของการ ขี่ long run หรือการขี่ใน รูปแบบของการจำลองการแข่งขันจริง ดังนั้นเขาก็จะมาเห็นจุดบอดของตัวเองแล้วก็ค่อยๆแก้ไข บีญาเลสพยายามอย่างมากในการปรับสไตล์การขับขี่เพื่อให้เข้ากับ M1 2020 ในปีที่ผ่านมานะครับเขาบอกเขาเปลี่ยนสไตล์บ่อยมาก แล้วในปีนี้เขาก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอีก เพื่อหาความคงที่ของ สไตล์การขับขี่ให้ได้อะของ race pace ให้ได้ ดังนั้นการได้ตัวของคาร์ล ครัทช์โลมาเนี่ย ครัทช์โลขี่รถแข่ง Honda ที่ขี่ยากมาหลายปีแล้วนะครับครัทช์โลเองก็ได้มีคำแนะนำไปยังทั้ง ฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับรอสซี่หรือแม้กระทั่งมาริก เบียเลสด้วย ทั้งหมดเนี้ยก็จะได้ประโยชน์ จากคาร์ล ครัทช์โลในการปรับสไตล์การขับขี่ให้เข้ากับแชสซีที่มันขี่ยากๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่ยามาฮ่าพยายามทำมากที่สุดเลย ก็คือการที่จะทำยังไงก็ได้ให้รถมันเลี้ยวง่าย แต่ต้องดุดันมากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาถึงพัฒนาทำแชสซีของปี 2021 ขึ้นมา เหตุผลว่าทำไมไม่เลือกถอยกลับไปใช้แชสซี A-Spec นะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ A-Spec เนี่ยมันก็เร็วได้สุดๆแค่นั้น แต่พวกเขาต้องการให้รถของพวกเขาเนี่ยเร็วในทางตรง แล้วก็สู้กับในโค้งได้มากขึ้น แชสซีก็ต้องแข็งขึ้นนิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่าแชสซีปี 2021 ที่ทั้งรอสซี่เองนะครับแล้วก็กวาตาโร่บอกว่ามันยังไม่แตกต่างจากปี 2020 เลยเนี่ยพวกเขาจะแก้ปัญหายังไง เอาละครับเดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนๆหน่อย ครัชโลล้ม <laughs> เห็นมีดราม่า อ๋อจริงด้วยครับเรื่อง ของคาร์ล ครัทช์โลล้มเนี่ยมีปัญหาดราม่าบน ทวิตเตอร์อยู่พอสมควรเลยนะครับ ทางด้านของฮอร์เก้ โรเลนโซเนี่ยเราจะเห็นเขาออกมาให้ทัศนะกับหลายๆคนนะโดยเฉพาะเรื่องของ โปเอสปากาโลนะครับ ว่าถ้าให้เวลาเขาหน่อยเขาน่าจะปรับตัวได้ดีนะครับอันนี้คือทัศนะของลอเรนโซนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไปเป็นทีละ step step นะครับลอเรนโซเองก็พูดถึงรอสซี่ด้วยนะครับเขาบอกว่ารอสซี่เนี่ย เป็น หนึ่งในนักบิดที่ยังมีศักยภาพเพียงพอที่จะคว้าชัยชนะได้ ในช่วง 2-3 ปีหลัง นะครับดังนั้น เราอาจจะเห็นรอสซี่สร้างเซอร์ไพรส์ก็ได้ถ้าเกิด มีอะไรใหม่ๆกับรถแข่ง M1 หรือ setting ให้เข้ากับสไตล์ของรอสซี่เราอาจจะเห็นเขาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งนี่คือทัศนะของลอเรนโซ และอีกหนึ่งดราม่าที่มันเกิดใน หน้า Twitter เนี่ยแล้วก็มีสื่อทั้งในไทยเองนะครับรวมทั้ง Motorsport Live ก็เอามาเล่นด้วยนะครับและก็สื่อต่างประเทศเนี่ย ก็เอาเรื่องนี้มาขยี้กันเนี่ย คือ MotoGP เนี่ยเขาก็ลงข่าวของลงภาพที่คาร์ล ครัชโลล้มที่โค้ง2ที่กาตาร์นะครับที่โลแซล เขาก็บอกว่าครัชโลไม่ใช่คนเดียวนะครับที่พลาดล้มแล้วก็หลุดลงไปในบ่อกรวดตรงนั้นในโค้ง2แต่ว่าลอเรนโซเองเขาก็เข้ามาก็พิมพ์แบบว่า I told you คือแบบฉันบอกนายแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้เนี่ยก็มีแจ็คมิลเลอร์ เขาก็เข้าไปตอบนะครับโดยที่แท็กลอเรนโซเป็นการ reply การทวิตของลอเรนโซกลับไปนะครับว่า ฉันไม่รู้นะว่านายโตมายังไงอะ แต่นาย ซีเรียสนะเนี่ยอันนี้คือซีเรียสนายต้องหยุดการกระทำแบบเด็กๆได้แล้ว นี่คือการตอบโต้ครั้งแรกนะครับของลอเรนโซแล้วก็แจ็คมิลเลอร์แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในวันนี้เลยสดๆร้อนๆช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับลอเรนโซเองเขาก็retweet ของ ทางด้านของแจ็คมิลเลอร์อีกนะครับว่า ฉันว่านายเนี่ยหลังจากที่ วางโทรศัพท์แล้วเนี่ย นะครับ ตอนอยู่ในสนามนายต้องหยุดทำ stoppie ได้แล้วนะ ต้องหยุดทำ stoppie แล้วก็เริ่มที่จะมุ่งมั่นในการคว้าชัยชนะใน race ให้ได้ แจ็คนายอายุ 26 แล้วนายยังคว้าแชมป์โลกไม่ได้เลยโอ้โห มันก็กลายเป็นประเด็นที่แบบว่า ถกเถียงกันไปใหญ่ครับ แต่มันก็เป็นสีสันครับจริงๆนักบิดพวกนี้พอเขาเจอกันเขาก็ไม่มีอะไรหรอกอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแจมด้วยก็คืออเล็กเอสปาการโร นะครับก็แชร์ออกไปนะครับเขาบอกว่า ฉันชอบนักบิดที่แมนๆนะครับผมชอบนักบิดที่แมนๆอย่างคาร์ล ครัชโลแต่ นักบิดที่เป็นแชมเปี้ยนแล้วไม่น่ารักผมก็ไม่ได้ชอบนะโอ้โหไปกันใหญ่อะเรื่องนี้คือมันก็เลย กลายเป็นการถกเถียงกันผ่านโลกโซเชียลของนักบิดแต่ละคนนะครับ ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่าทิศทางของแต่ละคนนั้นจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อเนื่องกันไปนะครับคุณ วันนักยอนบอกว่า1นาที53ใช่ครับเวลาเร็วที่สุดนาที53เนี่ยเป็นของฟาบิโอ กวาตาราโรนะครับ 53.94 เดี๋ยวนะ คุณประสิทธิ์เหน่งทองปิวบอกว่า BRS ต้องแก้ไขเรื่องออกตัวครับ ผมว่าเขาก็ต้องมาปรับเรื่อยๆแหละนะครับ เรื่องนี้คือ BRS เองเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการออกตัวมาแต่ไหนแต่ไร ไม่ใช่แค่การออกตัวแต่มันเป็นช่วงแรกของการแข่งขันเลยคือ 1-3 รอบแรกเนี่ย BRS เสียเวลาไปเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องแก้ไข คุณทิติศักดิ์บอกว่าผลงานอาปิเลียดีขึ้นชัดเจนแบบนี้มาก แบบนี้ดีมากครับ ปีนี้ได้ลุ้นสู้สนุกทุกค่าย ใช่ครับ ผมมองว่าเช่นกันเลย ผมมองว่าอาปิเลียอาจจะเป็นม้ามืดของปีนี้ เพราะว่าเป็น1ใน2ค่ายที่สามารถพัฒนารถแข่งแบบ complete bike ได้ทั้งหมดนะครับ เครื่องยนต์ปีที่แล้วของเขาพัฒนา V4 เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในปีนี้พวกเขาก็ยังสามารถพัฒนาเครื่องยนต์ต่อยอดได้อีก แล้วก็ เรื่อง Aerodynamic เรื่องแชสซีต่างๆ คือมันยังทำได้ เท่ากับว่าปีนี้นะครับ Aprilia จะสามารถเปิดตัวรถแข่งใหม่ได้ เช่นเดียวกับ KTM ด้วยนะครับ น่าจะจริง 80% นะ อ๋อ อันนี้คือ มาร์ค มาร์เกซใช่ไหมครับ